เมนูสำหรับคนทำงานดึกนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่แบบว่าเวลาเราไม่มีอะไรกินเราก็จะนึกถึงสิ่งนี้ค่ะ ก็คือการต้มมาม่านั่นเองนะคะ การต้มมาม่าของเราก็จะเป็นแบบพิเศษใส่ใจนะคะ โดยเราจะมีท็อปปิ้งเยอะแยะมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้มกันเลยนะคะทุกคน เตรียมหม้อน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่มาม่าลงไปพร้อมเครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปได้เลยในขั้นตอนนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มใส่นะคะท็อปปิ้งได้เลยก็จะมีเห็ดออรินจินะคะ เต้าหู้ปลาใส่ลงไปนะคะ โบโลน่าก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยไส้กรอกต่างๆค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ไข่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มีไข่นกกระทา3ฟองแบบน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยตามด้วยชีสโปะลงไป1แผ่นค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับการต้มมาม่าก็คือกิมจินะคะ แล้วก็มีพริกเขียวนะคะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมปิดฝาไว้สักครู่นะคะ เปิดออกมาพร้อมรับประทานเลยนะคะ เป็นเมนูสิ้นคิดที่อร่อยมากนะคะ บอกเลยว่าลองเอาไปทำตามกันได้นะ อร่อยมาก